มาแล้วเจเจ อิหยังน่ะหัวผู้เดียว อารมณ์ดีคักเนาะ
กะเบิ่งข่าวด่วนม่วนฮานี่ล่ะ ม่วนคือหยังนี่ โดยเฉพาะน้องบุญประกาย
สมพอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ที่แท้ก็จอบเบิ่งผู้สาว บุยบุย
ถืออิหยังมาล่ะเต็มไม้เต็มมือ
โอ้ ช่วงนี้ทุกคนต้องระวังเป็นพิเศษ มื้อนี้ฉันก็เลยว่าจะเอาหน้ากากอนามัยไปแจกเด็กน้อยกับผู้เฒ่า เธอสิไปนำอยู่บ่
ไปแจกเขาเฮ็ดหยัง เขามีเงินเขาก็สิซื้อใส่เองตั่ว อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นหลาย ซื้อใส่เจ้าของเองนั่น ยุคนี้มันยุคประหยัด ไผเก่งก็รอด ไผบ่รอดก็แล้วแต่
เจ อันใดที่เราช่วยได้เราก็ช่วยไป ช่วยเท่าที่เราช่วยไหว คนให้บ่ลำบาก คนได้รับก็มีความสุข อีกอย่างมันก็บ่ได้หนักหนานำ
หนัก หนักหัว หนักเงิน หนักแรง
ขายรองเท้าบ่ครับ 10 บาทครับ 10 บาท
หนีหนีเด็กน้อยมาขวางทางหยังอยู่นี่ หนีไปหากินนมนอนไป
เจ เกิบซุมเอื้อยบ่เปื้อน เอื้อยบ่ขัดดอก
ขัดแหน่จักหน่อยไปได้บ่ครับ มันบ่แพงดอก
บอกว่าบ่ขัดบ่ขัด เว้าบ่รู้เรื่องบ่
ขัดก็ได้
ทิพย์มึงสิขัดเฮ็ดหยัง
ขัดเสร็จแล้วครับ 10 บาทครับ
เอานี่เอื้อยให้20 บาท
ขอบคุณครับ
แล้วนี่เอาหน้ากากอนามัยไปไว้ท่าใส่นำ
ขอบคุณครับ เอื้อยนี้ทั้งงามทั้งใจดี
น้องนี่เก่งเนาะ โตส่ำนี้รู้จักทำงานหาเงินช่วยพ่อแม่แล้ว
ผมบ่ได้หาให้พ่อแม่ดอกครับ
เด็กน้อยส่ำนี้สิหาไปหยัง คันบ่หาไปซื้อของเล่น
แล้วน้องหาเงินไปเฮ็ดหยัง
ผมหาเงินซื้อของไปให้ยายข้างบ้าน สายตาเลาก็แฮ่งบ่ดี เพิ่นบ่มีคนเฝ้า ผมว่าสิซื้อข้าวกับนมไปให้เลา ผมไปก่อนเด้อครับ ผมสิไปหาเงินเพิ่ม ขอบคุณเอื้อยหลายหลายเด้อครับ
เห็นบ่ล่ะเจ้ ขนาดเด็กน้อยเขายังรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน น้องเขาโตน้อยน้องเขาก็เฮ็ดตามแรงที่เขาเฮ็ดได้ แล้วก็จำไว้เด้อ อย่าแนมคนเพียงแค่ด้านเดียว การให้บ่จำเป็นต้องให้แบบยิ่งใหญ่ แค่เราเฮ็ดสิ่งเล็กเล็กน้อยน้อยให้กัน แค่นี้สังคมก็น่าอยู่แล้ว
ไป
ไปไส
เอ้า ก็เอาหน้ากากไปแจกนั่นเด้ แล้วก็ไปซื้อของฝากยายนำ
อืม